บันได จะแรง ร่วงมาไม่เจ็บ เข้ามากลางเกมแบบนี้แล้วจะรู้ได้ไงอะ อุ้ย น่าเกลียด ไป เปิดประตูมาปิดประตูไปปิด เปิดปิด อีแมงมุมมา แมงมุมมาเพื่อน หนีมัน หนีมัน ว้าว ไม่เจอคนไทยหรือเปล่านะ เหมือนคนไทยมากโอ้โอ้โอ้ ไม่ไม่ หืม หืม เราต้องปิด ประตูไป อ่ะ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  คือเราตายแล้ว ว้าว มีหลายตัวเลยนะเนี่ย มีแมงมุมแบบอิดด้วยเหรอ สุดยอด มี Overlord แมงมุม Overlord นานี้ โอ้ย ออกยังไงอ่ะ อ๋อเนี่ย back เฮ้ย มีมังกรด้วย เคียวกุด มังกร King Crimson Dragon ว้าว Get Epic S มีคนไทยไหมเนี่ย ซาโทร น่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่านะ ดูชื่อฉันดิ ไม่ใช่คนไทย ก็ชาซีโร่คิงเนอร์ เร็วเร็ว loading ว้าว เฮ้ยแมงมุมแมงมุมลงมา แปะ แมงมุม ถ้าผมได้เป็นแมงมุมผมจะไม่ฆ่าใคร โอ้ไม่ ไม่ไม่ไม่เออใช่เยี่ยมมาก ไต่หน้าด้วย เออโออีอาเอเออ ตบตบตบเออ อ๋อ เราอยู่กับคุณลุงตูดหมิน Uncle Bob คุณลุงบ๊อบอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมแขนฉันเป็นแบบนั้น skip มันน่าเบื่อ No never never skip สิ คุณลุงบ๊อบ ไปคุณลุงบ๊อบไป ดู คุณลุงบ๊อบโดน แมงมุมกัดตาย คุณลุงบ๊อบตายแล้วเราควรดีใจ จะได้เจออะไรไหมเจอ ปะเจเอ๊ะ ชะเลง ชะเลงเยอะตรงไหนเพื่อนเนี่ยเหรอ โอเค แล้วก็ลงมา นี่คืออะไร ไปไม่ได้ ชะเลง นี่คืออะไร นี่ คุณใจเขียว คุณใจเหลือง อย่าคุณใจเหลืองเปิดไหนเพื่อน ใจเหลืองเปิดไหน อุ้ย แมงมุมมา เพื่อนเราจะตามไป โอ้ โอ้ไม่ โอ้ ออกไปน่าเกลียด ประตู อยู่กับเพื่อนนี่แหละดีที่สุดเฮ้ยอันนี้เปิดแล้วเหรอ ด้านในมีอะไร โอ้โห ปะเจ เกือบโดน ยังมีคนใจเหลือง เปิดไหนเหรอ เปิดไหน ว้า งูเฮฟปะเจ ฉันมีเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้ไม่เพื่อน หลบหนี เฮ้ย ช่วยด้วย ออกไป อ๋ออุตส่าห์ได้กุญแจเหลืองแล้ว เกมกระจอก โอเคเข้ามาอีกรอบ โอ้โหเข้ามาตอนต้นเกมด้วย เกมดี อ้าวแล้วฉันอยู่ไหนแล้วเนี่ย ท่านไม่ได้เป็นนะฮะ เพราะฉันหาตัวเองไม่เจอ Skip Skip เร็วเพื่อน skip เร็วๆ เป็นเด็กดีชาซีโร่คิงเนอร์ใช่กูเด็กดี บลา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  อัดคลิปยก ว้าวแมงมุม คุณลุงเดินไปแล้วก็โดนแมงมุมกัด ตาย โอ้ โอ้วิ่งไปเอ๊ะแล้วก็ตายเลย เอ๊ะ วิ่งวิ่งวิ่ง แล้วเราก็มาถึงที่นี่
เวียดนามคาดว่าการนำเข้าหมูจากประเทศไทยจะสามารถช่วยลดราคาเนื้อหมูภายในประเทศลงได้
อุ้ย
ซึ่งอิงตามการรายงานข่าวของสำนักข่าวเวียดนามนิวส์
เอือ
ได้รายงานข่าวในมื้อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2020 ว่า
วิ่งมาวิ่งมาวิ่ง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 
ราคาหมู
เจออะไรเจอปะเจ
เวียดนาม
ปะเจ
ลง หลังจากที่กระทรวงกสิกรรมและการ
ปะ เพื่อนแย่งไปแล้วช่างมันเถอะ
เวียดนามได้อนุมัติ
ทะเลง
จากประเทศไทยเข้ามาในประเทศเวียดนาม
เจอ
ส่วนราคาหมูยังมีชีวิตอยู่ทางภาคเหนือของประเทศใช้อยู่ในประมาณ 1,000 หา 3,000 โดต่อกิโล ดังนั้น
มันตื่นแล้ว
ราคาหมูที่ยังมีชีวิต
อัดคลิปอยู่ด้วย
2,000 หา 95,000 โดต่อกิโล ส่วนในขณะเดียวกัน
กุญแจ
ราคาหมูที่ยังมีชีวิตอยู่ในเขตทางภาคกลางและภคใต้ของประเทศแม่นหลุดลง
สีฟ้า
สบายเลยนะเราอ่ะ
เหลืออยู่ที่ 88,000 หา 93,000 บาทต่อกิโล
เออ
ซึ่งทั้งหมดดังกล่าว
นั่น แมงมุมหมูนี่นะ
กัน และการพัฒนา
แมงมุมหมู
ได้กล่าวว่าราคาหมู
ภาษาไทย หนึ่งจัดไป
อัดคลิปอยู่
จะหลุดลง ในอนาคตอันใกล้นี้
ฮ่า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 
ลงทะเบียนเพื่อนำเข้าหมูที่มีชีวิตจากต่าง
โดนระเบิดหรือยัง
ที่ลงทะเบียนไว้ว่า
ยังไม่โดน
ที่มีชีวิต
น้องอยู่ด้านในเหรอ
ประมาณ 100,000 หา 200,000 โต
ใช่
ส่วนอีกจากแหล่งข่าวภายในกระทรวงให้รู้ว่า
น้องอยู่ได้
ราคาหมูที่มีชีวิตที่จะ
ชะแรง
มันอัดคลิป
นำเข้ามาจากประเทศไทยแม่นจะมีราคาอยู่ประมาณ
มันอัดคลิปอยู่
50,000 บาทต่อ
ชะ
ไปอยู่เถอะมันเรียน
กิโล
แรง
ได้
ชะเอ้ย ใส่ เปิดสวิตช์ แล้วไงต่อ
ยังไงต่อ
อ๋อ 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 มันไม่เจอเลย ด้านนอกมีไหม ไม่มี แมงมุมก็ไม่มี แมงมุมหายไป อุ้ย อันนี้ได้แล้ว โดดลงไป จุ๋ม อ้อปะเจ ขี้เกียจตัดต่อ เสียงอยู่ใกล้ๆ อ้อ ฉีด วิ่งหนีดีกว่า รันตื้อดื้อดื้อ ช่วยด้วย เราตายไปแล้ว ทำให้แมงมุมเห็น เพื่อน อยู่ไหน กัน เพื่อนช่วยด้วย เปิดประตู เหลือแค่กุญแจม่วง เพื่อนมีไหม ไม่มี เยี่ยมจริงๆ What ปะเจ ปะเจ ลงไป เปิดสวิตช์กุญแจเหลือง เอ้ย นี่ไง ไม่ แล้วฉันตาย ทำไมเพื่อน กุญแจแดง โอ้ย ปิดประตู มันก็ปิดไป อะไรเนี่ย บิช ปะเจ จุ๋ม เฮ้ย เงียบไปแล้ว นี่คืออะไร ปะเจอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ โอ้ คนไทย ไปแล้ว นั่งเรือ ไป แล้วเพื่อนไม่ไปด้วย โอเค นั่งเรือกับนี้ part 1 Spider ก็ไปแล้วนะ กดไลค์ กด sub ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย